สวัสดีค่ะไนท์ค่ะเพื่อนๆค่ะไนท์ใกล้จะมีผู้ติดตามครบ ห้าพัน คนแล้วค่ะ ทีนี้ด่านต่อไปก็จะเป็นการสะสมชั่วโมงบินหรือว่าสะสมอ่านาทีอ่าวิดีโอ on demand นะครับเพื่อนๆค่ะ หกหมื่น นาทีภายใน หกสิบ วันครับเพื่อนๆค่ะทีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หินอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าคลิปของไนท์ก็ยังไม่มีคลิปปังนะยังไม่มีคลิปปังมันก็ยากในการสะสมอ่านาทีนะเพื่อนๆค่ะแต่ก็สู้ต่อไปนะเพื่อนๆค่ะสู้ต่อไปทีนี้เพื่อนๆจะเห็นไนท์ อ่าบ่อยขึ้นในไลฟ์อ่าในอ่าไนท์ก็จะมาไลฟ์บ่อยขึ้นในเฟซส่วนตัวนะครับเพื่อนๆขาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าไนท์อยากจะสะสมนาทีวิดีโอ on demand เพราะว่าเขารวมทั้งวิดีโอสั้นวิดีโอยาวไลฟ์สดไลฟ์ย้อนหลังมันรวมหมดนะครับเพื่อนๆขาหกสิบ อ่า หกหมื่น นาทีภายใน หกสิบ วันนะครับเพื่อนๆขาดังนั้นไนท์ก็จะพยายามออกมาไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นเพื่อนๆขาอย่าเบื่อกันนะครับเพื่อนๆขาอย่าเบื่อกันนะครับเพื่อนๆขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าไนท์ก็อยากจะได้อยากจะผ่านโฆษณาใน stream นั่นเองเพื่อนๆขา เพราะ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะเพราะอะไรเพราะว่าก็ แบบว่าผู้ติดตามก็มาเร็วนะผู้ติดตามมาเร็วพูดถึงก็ ห้าพัน คนแล้วอ่าอ่า สองพัน คนภายใน สอง อาทิตย์นะพูดถึงก็มาเยอะเพราะว่าไนท์กดรับรัวๆเพื่อนๆค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะคะ